ทำศัลยกรรมมีผลกับโหงวเฮ้งหรือไม่ เป็นคำถามที่เจอบ่อยเหมือนกันนะครับว่า เราเนี่ยทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยมีผลกับโหงวเฮ้งไหมโหงวเฮ้งเสียหรือเปล่าดวงจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกตามนี้เลยครับว่าการทำศัลยกรรมยังไงก็มีผลกับดวงแน่นอนมีผลกับโหงวเฮ้งแน่นอนลองพิจารณาดูนะครับผู้หญิงที่ไม่สวยเราทำศัลยกรรมซะสวยเขาก็มีงานเพิ่มขึ้นเขาก็มีคนเมตตามากขึ้นมีคนช่วยเหลือมากขึ้นจริงไหมครับดังนั้นการทำศัลยกรรมมีผลกับโหงวเฮ้งอย่างแน่นอน 100% แต่คำถามที่ว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมีผลเสียกับดวงแค่ไหนมีผลเสียกับดวงหรือไม่ก็ต้องพิจารณาอย่างนี้นะครับโลกของเรานี้มันมีทั้งหยินและก็หยางนะครับถ้าเราพูดถึงการทำศัลยกรรมเนี่ยการทำศัลยกรรมจะเป็นการแก้ที่หยางอย่างเดียวนั่นก็คือรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่คนมองเห็นสิ่งที่คนสัมผัสได้นั่นเองนะครับแต่เรื่องของหยินไม่ได้ถูกแก้ไปด้วยจริงไหมเราทำศัลยกรรมภายนอกเท่านั้นแต่ภายในเราไม่ได้ถูกศัลยกรรมไปด้วยดังนั้นการทำศัลยกรรมจึงมีผลกับดวงของเราครึ่งหนึ่งถ้าเราทำศัลยกรรมได้ถูกต้องตามหลักโหงวเฮ้งสวยและดีมันก็จะส่งผลให้พลังหยางของคุณนั้นเพิ่มขึ้นดีขึ้นสดใสขึ้นนั่นเอง ส่วนพลังหยินนั้นหรือปัจจัยภายในมันก็เป็นเรื่องเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเพียงแต่ว่าเมื่อพลังหยางคุณแข็งแรงแล้วพลังหยินของคุณก็จะถูกพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นตามมาทีหลังเปรียบเสมือนคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีมีความมั่นใจในตัวเองก็จะเปลี่ยนนิสัยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นในเรื่องของการศัลยกรรมนั้นจะส่งผลให้ดวงดีหรือดวงตกได้หรือไม่นั้นมีผลอย่างแน่นอนถ้าเราทำศัลยกรรมผิดดวงเราก็ตกนั่นเองหรือถ้าเราทำศัลยกรรมถูกดวงเราก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นการทำศัลยกรรมนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาในเรื่องของโหงวเฮ้งให้มากและที่สำคัญเมื่อมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราต้องไม่ลืมพัฒนาตัวเองหรือพัฒนาภายในของเราให้ทันกับภายนอกที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็มาแบ่งปันให้ฟังนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะนำสาระดีๆอย่างนี้มาแนะนำให้อยู่เสมอๆนะครับผมอาจารย์เซินนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ